สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก 6 ล้อดั้ม 5 คิว ยี่ห้อ ISUZU รุ่น NPR 115 แรงม้ารถห้างแท้ครับเครื่อง ISUZU 4BD 115 แรงฝาดำ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับคัสซีสวยเดิมตลอดเส้นรถสีสันบางเดิมครับมือเดียวป้ายแดง รุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับช่วงล่างใหญ่ F หน้า F หลังดั้มบรรทุก 5 คิวสภาพดีรถเอกสารพร้อมภาษีเต็ม รถขับดีขับใช้งานปกติครับหากเพื่อนๆกำลังมองหา 6 ล้อดั้มดินไว้ใช้งานราคาเบาๆคันนี้ขายในราคาเพียง 285,000 บาท 285,000 บาทราคานี้ส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรครับ หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 084-821-1158 084-821-1158 หรือติดตามได้ที่รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ